สวัสดีครับ คลิปประกวดพระสมเด็จมูลที่พลังบุญนะครับ องค์นี้เป็นหมายเลขที่ สี่สิบเก้า แล้วนะครับ พระทุกองค์ผ่านการตรวจมาตรฐานเรียบร้อยมาแล้วนะครับ เราเอามาให้ชมแล้วเพื่อให้ทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาโหวตคลิปไหนที่มีการโหวตหรือมีผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้น นะรวมถึงมีการโหวตจาก ตารางใต้คลิปนี้นะครับ คลิปองค์นั้นก็จะมีสิทธิ์เข้ารอบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ พระ สมเด็จพิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชรเห็นไหมครับ เราเห็นลักษณะเนื้อเกินและกรอบเส้นได้นะครับ นี่ก็ช่วงปี สองสี่หนึ่งหนึ่ง นะครับในเวลาเวลานั้นนะครับ ลักษณะนี้พระเนี่ย ทรงสวยแกะแม่พิมพ์สวยมากนะครับ ยิ่งสวยทุกองค์นะครับที่มา แม้ใบหน้าเสี้ยมค่อนข้างผอม เส้นเล็กเนี่ยก็คือแกะยากนะครับ มีร่องสังกติ เกตนะครับทะลุแบบผ้าซุ้ม กรอบกระจกนะครับลงมาแต่จะเอียงเล็กน้อยลงมาตรงนี้เนี่ยครับเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีแบบนี้นะครับ ฐานเขียงนะครับ ตรงนี้เกือบจะตรง บริเวณนี้เชิดขึ้นและเฉียงลงนะครับ แข้งสันชัดเจนนะครับ ผิวเนี่ยเป็นลักษณะอมเหลืองอมน้ำมันนะครับ เนื้อในจะเป็นครับขาวนะครับ พระลักษณะเก่าเก็บไม่มีการใช้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ สภาพนะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีลักษณะความหนึกนะครับ ที่จะเป็นลักษณะลายกาบหมากนะครับ แต่ว่าเนี่ยการหดเหี่ยวยุบย่นหนึกเนี่ยอันนี้สำคัญนะครับ ถือว่ามีความสวยงามแล้วก็ บริเวณนี้นะครับนี่ ชายจีวรบางนะครับ แข้งสันนะครับ มีแต่ว่าอาจจะดูไม่ชัดนะครับ ซึ่งความอมเหลืองต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นมิติต่างๆ แล้วผนังซุ้มนะครับ มีลักษณะของ เขาเรียกคือภาษาเดิมคือแป้งโรยพิมพ์ อันนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตจากปูนเนี่ยซึมขึ้นมานะครับ นะครับเวลาเราดูนะครับเนี่ยนะครับ ผิวเนี่ยจริงๆแล้วคือขาวนี่คือผลึกนะครับ แล้วก็ มีกลุ่มที่เป็น ภาษาคนทั่วไปบอกเนี่ยนะครับ มีผิวฉ่ำน้ำมันตังอิ้วเนี่ยผลึกพวกเนี้ยนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ มีร่องสังคตินะครับพระเห็นไหมดูผอมนะครับ ข้อมือนี่พระซุ้มกอกำแพงเพชรมวลสารเราดูกันเป็นแล้วนะครับ เยอะเลยนะครับ ดูเป็นองค์ประกอบนะครับ แข้งสันองค์นี้อาจจะดูไม่ค่อยชัดมากนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้นูนขึ้นก็แล้วแต่ การเก็บต่างๆ แต่ถือว่าพระนี่มีความสมบูรณ์นะครับ พวกคราบต่างๆเนี่ยจะเห็นเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ แต่บริเวณนี้เป็นไงครับ ผิวจะเหมือนกับพื้นหินอ่อนนะครับ พื้นหินอ่อน องค์นี้เนี่ย เกือบจะไปทางแตกลายสังคโลกแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามีลักษณะของกลุ่มที่เป็น แคลไซต์ คาร์บอเนตนะครับ เติมเสริมขึ้นมานี่เป็นกลุ่มหินดินหยกเขียวตะดอกฟ้านะครับ ถือว่ามีมวลสารนะครับ เยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ มีความสวยงามนะครับ ในรูปแบบขององค์พระเองด้านหลังก็เป็นลักษณะลายกาบหมาก พระก็จะเนี่ยเนื้อจะมีความหนึกนะครับ เนื้อในจริงๆเนี่ยคือออก ออกขาวอมเหลืองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามาดูเข้ามาโหวตนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ